เหี้ยหอยหลุดมา
ลืมเสียง
หอยหลุด
เกม ไปนะ
เดี๋ยวเสื้อหลุดลงมานะ
ตียังอ่ะ
เปิดหน่อย
ช่วยเปิด
เปิดหน่อย
พระเยซูกำลังมาหาคุณ วันนี้หอยหลุดแฮตทริก
ไอ้ชิบหาย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
คุณดู
วัน
นี้เรามาในธีมวันเด็กนะคะ เสียงดัง บทลงโทษ บทลงโทษก็คือเพลงลบกระดานอะใครแมนยู ยูแมนยู สเปอร์นะ
สเปอร์ครับ
สเปอร์นี่อะไร
สเปอร์ดิ
เชียร์อะไร
กรรมการ
มึงเชื่ออะไรวะ
เฮ้ย
แมนยูแมนยู
โอ้โห
แมนยูนะ
ข้างบนแมนยูข้างล่าง
เราจะโดนตีเราจะโดนตียังไงไหนทำให้คนดูดูหน่อยสิ
นี่นะนี่นะจีบ
ใบเหลืองโดนเลย
ใครใบเหลืองก่อน
เฮ้ยอันนี้เอาเลยเหรอ
เอาเลยค่ะ กูว่า
อันนี้เอาตามทีมนะ เอาตามทีมที่เราเลือก
อ๋อตามทีมเหรอไม่เลือกใหม่ใช่ไหม
ไม่
ได้ใครใบเหลืองก่อน
โดนไปเลี้ยวมาแล้วมาแล้วนะ
ตีมือเหรอ
เอาเลยเหรอ
อ๋อ เฮ้ย
สวยแล้วโซนโอ้โหเฟิร์สทัชมึงโง่จังไว้ควาย
ขวา
หลุด
ปัน
หลุด
ยิง
เอาใครขวา
โอ้ยยิงหอยลุน เหี้ยหอยลุนมา
ลืมเสียงลืมเสียง เฮ้ยเหี้ยไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้
เฮ้ยกูดีใจ
เฮ้ยเอากันเลงขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ เราต้องตีทุกคนนะเอ้า
ไม่ยื่นมาตรงนี้เหรอ
เอาตรงนี้ใช่ไหมอ่ะโอเคมัน
มา
มา
ทุกคนเลยเหรอ
ส่
นายชื่ออะไรเหรอ
เฮ้ย ป๋า
นายชื่ออะไรเหรอ
เหมือน
นายชื่ออะไร
ไม่ต้องเสือกกับกูได้ไหมอีก
ผู้หญิงคุยเขาดีๆหน่อย
เราเป็นเพื่อนกันได้นะเดี๋ยวเราให้เล่นของเล่นด้วย
เราเป็นเพื่อนเธอได้แต่เธอ ทาโรออนบ้างดิ
น่ารักดีวะเฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
เรียบร้อย ไม่ยากไม่ยาก
ทำไมไม่
ยาก
อะไร
โอ้ยเฉียบมุกเนี้ย กลางมือนี่กลางมือนี่กลางมือ
ตรงนี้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 
กลางมือยัง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อุ้ยตกใจเลย
เฮ้ยหลบหลบ
สองครับสองทีครับ
เธอหลบครูไม่ได้
โดนเบิ้ลเลยครับ
อย่าหลบอย่าหลบ
ขนาดหลบ
อีอิงมึงอย่าหลบ
จะคุยหรือจะอะไรเนี่ยเขาฟังเสียงอยู่
โอ้โห
เฮ้
ได้เอ้าเปา
เสียบขาเขาข้างนึงอะ ขาลากเขาโดน
ใบด้วยใบเหลืองด้วย
ทำไมอ่ะ
ไม้อยู่ไหนไม้อยู่ไหนครับ เวลาครูตีเราเมื่อก่อนเลย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่โดนตรงข้อไอ้สัส
พลาดละ
เออเมื่อกี้พลาด
ไอ้เอ้า
เอ้า
ทำไมกูเปลี่ยนครัว
เอาเดี๋ยวโดนอีกเดี๋ยวโดนข้อมืออีกนะ
ไอ้แฟงมันถึงไหมอะแฟงมึงลองตีถึงไหม
มันไม่
ถึงไหมอะลองเอามือ ถึงไหมลองมือ
มันไม่ถึง
อ่ะ
เห็นไหม ไม่ถึง
แล้วมึงโดนปลายมือมันเจ็บกว่าเดิมอีก
อ้าวเหลือเหมือนกันใครอ่ะ
อ้าวมึงรีบตี เอามึงรีบตี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเอาไปก่อน
มึงมา
โอ้ยโอ้ย
สะบัด
โอ้โห มึงกเอากูตายเลยเหรอ
อ๋อเตะบอลทิ้ง
เขาเอาไปเหลืองแรก
แบมือ
ใบเหลืองแรกใบเดียว
แบมือ
ใบเอาบอกใบเหลืองแรกใบเดียวไม่ใช่เหรอ
คุยอะไรคุยอะไรอ่ะ เหี้ย
จองแล้ว
อ้าว
ล้ำหน้า
ตีมันที
เกม ไปนะ
เดี๋ยวเสื้อหลุดลงมานะไปเกี่ยวเสื้อหลุดลงมา
มือมันด้านแล้วเฮียเนี่ยโดนไฟช็อตโดนไฟอะไรไม่เป็นไรเลย
น้องโอ้โหเส้นมือดำมากเลย
เส้นมือ เอาเมีย
ตียังอ่ะ
โอ้นี่เป็นไง
ตีแล้วเหรอ
ไฟช็อตหนักกว่านี้
ไม้มันแห้งนะ มันไม่ค่อยเจ็บแบบเนี้ย
เฮ้ย
มันจำที่มันตาจิ้มแม่งแล้วทีนึงนะหัว
เปิดหน่อยเปิดหน่อย เปิดหน่อย
เปิดหน่อยเปิดหน่อย
ช่วยเปิด
เปิดหน่อย
ยิงเอง
โอ้โหจะชิงเหรอ เอ้า
เอ้า
ไม่รับ ไอ้เหี้ยฮอยลุนไม่ได้ตั้งใจชิงใช่ไหม
ตั้งใจแต่ว่าช็อตสองอะ
มันตั้งใจชิงป่าวะ
เฮ้ยบทมันจะได้มันได้แบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
4-1 นัดเนี้ยวันเนี้ยมา
เกมบุกเฮ้ยโอ้โห
สวยว่ะลูกเนี้ย ยังไงออกซ้ายลากออกซ้ายไปเลย นั่นแหละ เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลย
เฮ้ยจ่ายสวยจังวะเฮ้ย
บุกคืนนี้ปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเหลืองไอ้นุ่ม
เอาเฮ้ยโอ้โห
นั่น
โดนแล้ว
ไอ้นุ่ม
เอ้ย
ไอ้นุ่ม ไอ้นุ่มพี่เตือนเองไม่ได้ยินพี่
อุ้ยอุ้ย
ป๊อกป๊อก
คุยเมื่อกี้ตีไม่ถนัดอ่ะ
อะไร
เทส
เอาเวลา
อย่าหลบดิ
กูหลบตรงไหนอ่ะ มึงตีไม่โดนมึงเองชอบเสริมไหมเหรอ
เสรีก็มี แต่เสรีเราเลือกดนตรีไม่เหรอ
ยังไม่ถึงนาทีเลย
เบงคุงคู
เฮียอะไรวะ
เบงคุงคู
อะไรวะ
โอนาน่าท่าเดิมอีกแล้ว แมงมุมไอ้แมงมุม
ตั้งไงดิเจ็บเจ็บ
ตัวเกมอย่าช้าดิเฉพาะวันนั้น
โอ้
เล่น0-7ได้ไลแมน
วิแต่ตาไวว่ะเฮ้ยแต่เป็นตัวร้ายนะ
เอาขา
เป็นตัวร้ายเออ
ตัวร้ายคนอังกฤษ
ขาเป็นอะไรเปล่า
เป็นอะไรอันนี้เป็นอะไร
โอ้โหนี่บทลงโทษที่โหดมากเลยเนี่ย ครึ่งหลัง
มาเกมดีกว่าวะหมดแก้วใครเตะมุมก่อน
โดนดึงเบ้าจานเมื่อกี้
อ่ะหมดแก้วนะเอางี้ว่ะกระดกจากตรงนั้นอะเนี่ย
ได้
หก
หกอึกเลยเหรอ
หก
เอา7อึกเลยงั้นนะ
หก
โอ้โหดีว่ะ
หก
ยิบมันยิบมัน
เอาใครเตะมุมก่อน
ไอ้เหี้ยมาร์ติเนสอะสูง
เลือก
แมนยูดิ
หมดแก้ว
แมนยูเตะมุม
แมนยูก่อน
สเปอร์
สวยว่า
สเปอร์
แมนยูแมนยู
2-2นะ
ได้แมนยูแมนยูเตะก่อน
เฮ้ย
ไม่ออกด้วยดิ
เฮ้ย
อะไร
เอ้า
อะไร
เขาไม่คิดจะเล่นต่อเลยเหรอ
ไม่เราโดน ไอ้เหี้ยรับทำพ่อมึงอะ อะไร
เอาโดนนี้ไง เกิดเองเร็ว
มึงสวยลูก
เอาไมไม่ออกอ่ะ
มันต้องมากดลงใช่ไหม
มึงเอียงไปข้างหลัง มันอยู่นี่ ไอ้เหี้ย
กูก็ว่าทำไมไม่ลงเอา
ขอโทษขอโทษ
ไอ้สัส พอ ข้างในมีใคร เอา
เฮ้ย
เฮียมึง เอาอีกแล้วเหรอ ได้อีกเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
ยังไม่ได้เล่นต่อเลย
ต่อ
ยังไม่เลือกต่อเลย
เฮ้ย
ยังไม่เลือกต่อเลย
เฮ้ย
เลนเซอร์
ฮะ
เลนเซอร์
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยมึงเล่นเซอร์คนเดียวพอแล้วดิ
ได้
เหี้ยอะไร
ได้
นี่
เลนเซอร์เลนเซอร์เลนเซอร์
ดูการเล่นเซอร์ ไอ้เกมเปิดก๊อป
เฮ้ยทำไมไม่ออก
บุกครับ
ฮะ อะไรนะ
นาฬิกา
เค
อะไรของมึงวะ
ปิดคลิปปิดคลิปก่อน
นั่งนั่งนั่งก่อน ไม่ใช่กู
เฮ้ยจะโดนกูปะนะ
ไม่โดน
โอ้โหเบ่งนานไม่ดีประเด็นนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เหี้ยเบ่งเหมือนจะมีเหี้ยอะไรออกมาด้วย
เฮ้ยทำไมมีมาคู่นี้แมนยูสเปอร์
เสมอ
เสมอ เสมอ
เฮ้ย
มึงกับกูสองคน ซีอิ๊วดำแปะหน้า
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันเดี๋ยวไปเจอกันกลางสัปดาห์อยู่แล้ว
โอเค รอติดตามด้วย ฝากกดทุกอย่างไว้ กดไลค์กด sub กดแชร์กดไลค์กด sub กดแชร์กดไลค์กด sub กดแชร์กดไลค์กด sub กด sub กดแชร์กดไลค์กด sub กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด sub กดไลค์กดแชร์กดแชร์กด sub กดไลค์
ฝากกดติดตามรายการใหม่รายการใหม่
ลงแล้ว
ไปดูด้วยนะ
ใช่
กับเอ็มที่มีอุ้ย
ทุกบ้าน
กับเอ็มที่มีทุกบ้านขอโทษเอ็มที่มีทุกบ้าน ดูด้วยเราคุยเรื่องบอลกันอยู่แหละโถเจอกัน week หน้าพัก ใช่ป่ะ
พักเดี๋ยวเราจะเอารายการ
week หน้าพักเดี๋ยวรายการใหม่มาให้ดู
มาให้ดู
ใช่ นักเรียนทุกคน
ทำความเคารพ
ทำความเคารพ
ขอบคุณคร
ขอบ คุณครั
บั
บ
ครับ
คุณ
คุณ
คุณครู
ดู
ที่น่ารัก
เสือก